เรียนท่านประธานครับ ผมวรวัฒน์ในฐานะของกรรมาธิการ ผมต้องขออนุญาตเรียนว่า นอกจากผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณแล้วเนี่ยนะครับผมได้เป็นอนุกรรมาธิการที่พิจารณางบประมาณของ ด้านฝึกอบรมสัมมนาประชาสัมพันธ์แล้วก็พิจารณางบประมาณของหน่วยงานนี้ด้วยนะครับ มีประเด็นที่ท่านสอบถามกันมาค่อนข้างมาก นะครับและผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ คณะกรรมาธิการติดใจมากที่สุดนะครับในเรื่องของ องค์กร สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน จะขออนุญาตนำเรียนท่านในข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ ทาง สถาบัน พัฒนาองค์กรชุมชนเนี่ยนะครับมีงบประมาณ ที่ตั้งไว้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ล้านบาทนะครับ มีเงินนอกงบประมาณอีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเพราะฉะนั้นหน่วยงานนี้มีงบประมาณทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับ สามพันห้าร้อย ล้านบาทสำหรับใช้ในปี หกสี่ นี้นะครับ หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญนะครับ มีการดำเนินการอยู่ในเจ็ดโครงการนะครับคืออันที่หนึ่งคือการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัด ชุมชนบุกรุกตามกระบวนการบ้านมั่นคง หกพันสองร้อย ครัวเรือน ห้าร้อย ห้าสิบหก ล้านบาทนะครับซึ่งมีพื้นที่ดำเนินการครอบคลุมผู้มีรายได้น้อยที่มีปัญหาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยในเมืองและชนบทนะครับ อันที่สองมี บ้านพอเพียงชนบท หนึ่งหมื่นห้าพัน ครัวเรือน สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองเปรมประชากร เก้าร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน สี่ร้อยยี่สิบสามจุดแปดเจ็ด ล้านบาทนะครับ การพัฒนาที่อยู่อาศัยชั่วคราว หนึ่งพัน ครัวเรือน สิบแปด ล้านบาทแล้วก็มีโครงการสนับสนุนการจัดสวัสดิการชุมชน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับเป็นการสมทบงบประมาณให้สมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชน หกแสนห้าหมื่น คน แปดร้อยหกสิบ กองทุนนะครับ แล้วก็มีแผนงานตามยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังสังคมคือ โครงการพัฒนาและเชื่อมโยงกลุ่มธุรกิจชุมชน ห้าสิบสอง จุดหนึ่งเจ็ดสองหก ล้านบาท นะครับเป็นการส่งเสริมการจัดทำแผนธุรกิจชุมชนระดับตำบล สามร้อยหกสิบ ตำบล มีแผนงานพื้นฐานโดยสนับสนุน พัฒนาสภาองค์กรชุมชน เก้าร้อยสี่สิบ ตำบล สี่สิบจุดเจ็ดเก้า หก ล้านบาทนะครับแล้วก็มีแผนงานพัฒนาระดับภาคนะครับในการพัฒนาในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและชายแดนใต้นะอีก สี่สิบสี่จุดหกสอง ล้านบาท ที่จริงหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ถ้าดูโครงการแล้วเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง ผมอยากนำเรียนไปถึงการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการเกี่ยวกับองค์กรนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเนี่ยเข้ามาสู่การพิจารณาของอนุกรรมาธิการในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปรากฏว่าอนุกรรมาธิการแขวน เนื่องจากไม่มีรายละเอียดเลยนะครับแล้วก็ชี้แจงไม่ชัดเจน ในข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยนะครับคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาแล้วเนี่ย มีความเห็นว่าให้ปรับลดสามร้อยล้านบาทสำหรับหน่วยงานนี้นะครับ ครั้งที่สองได้กลับเข้ามาสู่คณะอนุกรรมาธิการในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ก็ไม่มีข้อมูล นะครับไม่ว่าค่าใช้จ่ายว่าแจกแจงค่าใช้จ่ายว่า ได้ใช้จัดสรรไปในหน่วยงานในพื้นที่ใด ตามวัตถุประสงค์โครงการหรือไม่นะครับอนุกรรมาธิการแขวนในขั้นที่สอง ขั้นที่สามครับ เข้ามาสู่คณะอนุกรรมาธิการในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ทีนี้อนุกรรมาธิการเกิดความสงสัยนะครับก็ได้ดูเอกสารนะครับแล้วก็โทรศัพท์สอบถามไปยังพื้นที่ว่า งบประมาณที่ได้รับในปีหกสามนั้นน่ะได้รับจริงหรือไม่ เหตุการณ์เป็นอย่างไรนะครับอนุกรรมาธิการทุกคนในห้องอนุกรรมาธิการโทรศัพท์สอบถามพื้นที่บอกว่าโครงการเป็นอย่างไร เป็นอย่างนี้ครับ ผมเองเนี่ยได้โทรศัพท์สอบถามไปยังจังหวัดที่ผมคุ้นเคยคือแพร่ มีการโอนไปจริงครับ แต่ปรากฏว่าโอนไปเสร็จมีไอ้โม่งมารับไปครับ มีรายชื่อคนที่ปรากฏอยู่ในนั้น ที่ผมรู้จักหนึ่งคนผมก็โทรศัพท์ไปสอบถามว่าเป็นอย่างไร เขาบอกว่าจริงครับโอนไปแล้วรับเงินแล้วมีไอ้โม่งคนหนึ่งครับ รับเงินไป สามแสนห้าหมื่น บาททั้งก้อนครับ ผมก็ตามสิครับให้ตำรวจตามป่านนี้ยังไม่ได้เลยครับได้บอกผู้การจังหวัดไปบอกตำรวจไปบอกไปตามดูหน่อยซิว่ารับเงินไปจริงหรือไม่ครับ ทั้งหมดนี้ คือเห็นกระบวนการที่ไม่โปร่งใส อนุกรรมาธิการทำไมครับอนุกรรมาธิการเชิญผู้ผอ.ตรวจสอบของสตงเข้ามาครับผอ.ตรวจสอบของสตงเข้ามาชี้แจงนะครับบอกว่าได้ตรวจสอบในปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าสตงบอกว่า ได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการจัด ขอรับการจัดสรรงบประมาณของ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนว่า โครงการนั้นเนี่ย ไม่ค่อยโปร่งใสนะครับแล้วก็อยากให้ มีความโปร่งใสที่สามารถตรวจสอบได้ควรต้องทำหลักการเหตุผลของการโครงการให้มีความชัดเจนการดำเนินการทุกขั้นตอนต้องให้มีหลักฐานนะครับ แล้วก็เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วหน่วยงานที่มีที่ตรวจสอบกำกับดูแลจะต้องพิจารณาผลสัมฤทธิ์ของโครงการว่าดำเนินการไปตามแผนดำเนินงานและงบประมาณที่กำหนดไว้หรือไม่ ที่จริงแล้วต้องเรียนว่าหน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานที่น่าจะมีความสำคัญมากเพราะเกี่ยวกับคนยากคนจนแต่ ขออนุญาตเรียนท่าน สมาชิกทุกท่านนะครับว่าจากการที่ อนุกรรมาธิการได้ตรวจสอบนะครับเงินลงไปไม่ถึงมือพี่น้องประชาชน มีคณะกรรมาธิการในซีกของรัฐบาลอนุกรรมาธิการได้บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถึงแม้ปรับลดก็ประมาณไปครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยท่านก็รับไม่ได้ท่านไม่สามารถจะพิจารณาได้ทางอนุกรรมาธิการเลยจำเป็นที่ส่งเรื่องนี้ไปสู่กรรมาธิการชุดใหญ่ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงกรรมาธิการชุดใหญ่กรรมาธิการชุดใหญ่บอกว่าไม่ให้ตัดเพราะเห็นว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายก็เลยแจ้งแล้วก็ให้ประสานงานกับทางกระทรวงบอกไปปรับแก้ไขเถอะเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับพี่น้องประชาชนเนี่ย เราเชื่อว่าในหลังเหตุการณ์โควิดเนี่ยคงต้องมี ปัญหาให้แก้ไขอีกมากขอคำรับปากว่าช่วยไปแก้ไขหน่อยเพราะว่าในการดำเนินการที่ผ่านมานั้นเนี่ยหน่วยงานนี้มีความรั่วไหลของเม็ดเงินงบประมาณมากแล้วเงินที่ใช้ในเงินนอกงบประมาณอีก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนั้นตรวจสอบไม่ได้นะครับเราไม่สามารถจะตรวจสอบในส่วนนั้นได้เพราะเป็นโครงการนอกงบประมาณแต่ว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยนะครับเรามีรายชื่อทุกจังหวัดนะครับว่าลงที่ไหนจะลงที่ไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวกรรมาธิการก็จะดำเนินการตรวจสอบต่อไปนะครับแต่นำนำเรียนท่านว่า กรรมาธิการไม่ได้ตัดงบประมาณของพอชเพราะคาดหวังว่าพี่น้องประชาชนยังมีความต้องการที่จะใช้จ่ายเป็นเงินก้อนนี้อยู่เพียงแต่ว่าขอให้ทางกระทรวงและผู้บริหารกระทรวงนะครับได้กรุณา ลงไปตรวจสอบกำกับดูแลนะครับเม็ดเงินก้อนนี้ให้ถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ย หน่วยงานนี้ถือว่าไม่โปร่งใสแล้วก็เม็ดเงินที่ลงไปนั้นได้ตรวจสอบย้อนหลังแล้วนะครับเงินไม่ถึงมือพี่น้องประชาชนจริงนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าคณะกรรมาธิการได้ดำเนินการตรวจสอบหน่วยงานแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ได้ปลดเนื่องจากคิดว่าพี่น้องประชาชนน่าจะมีความจำเป็นอยู่ถ้าหากปรับลดไปนี้นะครับหลังโควิดอาจจะ ไม่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ก็วัดความสามารถของผู้บริหารกระทรวงแล้วกันครับนะครับกรรมาธิการได้ ฝากท่านไปแล้วช่วยกรุณาดำเนินการด้วยนะครับขอบคุณครับ